สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนสวยๆจักหน่อยพี่น้องตอนเก้าโมงเช้า กับบรรยากาศแบบเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องเฮ็ดเวียกสามัคคีอยู่ ขัวอยู่สะพานไม้ ลมแฮงแฮง พี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่ กำลังที่สร้างขัวใหม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ ผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญนำกันก็เดี๋ยวรอ เบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิสร้างสะพาน สะพานเหล็ก สร้างสะพานเหล็กใหม่อันนี้มันเป็นไม้ที่ผุพังเบิดแล้วพี่น้อง แถวเขตนี้สิมีแต่ต้นยางพี่น้องเอ้ยต้นยางใหญ่ บรรยากาศคือที่เห็นนี่เนาะ สามัคคีกับชาวบ้าน ชาวบ้าน ช่วยกัน โอ้ เพิ่นสิได้สร้างสะพานเหล็กพี่น้องเอ้ย สะพานเหล็กเพราะว่าให้มันมั่นคงกว่าสะพานไม้ แล้วก็ใช้ได้หลายปีกว่ากันอีก งบในการสร้างก็บ่ได้น้อยน้อยพี่น้องเอ้ย แรงชาวบ้านก็ เรือนก็แต่ละเรือนเพิ่นก็ หมายลงอยู่ประมาณสามพันสองร้อยบาท ต่อเรือนพี่น้องแต่ว่าชาวบ้านเราก็โอ้หนักเติบอยู่ สำหรับผู้ใดที่อยากร่วมสร้างหรือว่าทำบุญนำกันก็ ติดต่อหาเราได้พี่น้อง ทำบุญเอาบุญมาฝากพี่น้องเอ้ย สร้างสะพานถือว่าได้บุญหลายแหละ สร้างสะพานสะพานเหล็กหรือว่าสร้าง ขัวเหล็ก บ้านเราพี่น้อง และ แต่ละหมู่บ้านก็ผู้ใดมีขัวก็มีแต่สร้างเองเบิดทุกทุกแห่งหั้นแหละพี่น้องชาวบ้านเอเฮ็ดเองเบิด และลงทุนลงอิหยังกัน แซวๆอยู่ทางนั้นพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศว่าพี่น้อง นี่เป็นขัวห้วยปลาแดกพี่น้องเอ้ย
จะมาละป่วยรถขวดรถโชคเลยก็ได้
มึงเอาในกลมกี้ชกมึงน่ะ เอารถมึงเลยค่ะ
กว้างหั้นแหละเนาะ
แปดเมตรสี่เมตร แต่นี่มานี่ สองเมตรแต่หันออกไปสองเมตร ทั้งนี้น่ะแปดเมตร พอดีสุดสุดหวย
<laughs> นี่สิเป็นหม่องเสาพี่น้อง
เฮ้ย ตอนตัวนี้ก็ เอาออกแล้วตอนได้ออกเบิด ออก จะเข้าก้อนอะไรจะบักบ่ให้เขาบักต่างหากดอกเฮานี่มีแต่หน้าที่ขุดนี่
แม่นคุณ
เลิกนั้น จากหน้าน้ำต้นนั้นลงไปอีกห้าสิบ จากหน้าน้ำต้นนั้น
ค่ะ
เออบางเทื่อขี้ดินนี่ลงไปถมหลายมันก็บ่ได้บ่ได้เอาขึ้น ความลึกหาอันความลึกแต่ดีลงไปประมาณว่า อ่ะสี่เมตรเท่านั้น
อันนี้อันนี้เฮ็ดว่ามันใจคุดบ่นี่
เออ สิให้ขุดเบิดแถวนี้
เจือนแล้ว
มาแล้วแล้วบัดเทเสาบ่บ่หลายปานนี้ดอกนี่ขุดกว้างเพื่อตีแบบเพื่อ เพื่อเอาเอาตีนมัน ตีนทางลุ่มตีนกันสุดมันแปดแปดแปดคูณสี่ ทั้งนี้แปดทั้งนี้สี่ ความกว้างของตีนมัน
แปดเมตร
เออ
สี่
สั้น สั้นนะครัวครัวมันสิโงย คันถ้าว่าเฮาเฮ็ดตีนมันหน่อยแล้วมันหัวอันเสามันโงย เสามันบ่มีตีน
อืม อย่างนี้
บ่คือคนได้ท้องปุ้งอยู่ทางลุ่มว่าทางลุ่มทางลุ่มบ่น้อยเดียวมันบ่โงยน่ะ
มีตีนคือกันคน
ตีนอยู่หั่นตี อ่ะ เฮ็ดเวียกได้ขุดได้
ลุยให้มีจกมีเสียงมาถือมาเฮาบ่ถือ เขาหน้าก็บ่ได้ถือหยังมา
เขา
เออเอาส่วนเหยียบเอาก็ได้ นี่ส่วนมันเข้าอยู่
ป่าเขาฟันพื้นฟันเนี่ย
เออส่วนเหยียบขึ้นแกงขึ้น มันไหวบ่ เมื่อแกงขึ้นเมื่อแกงขึ้นแล้วแกงลงห้วย
เจือลงหัว
แกงห้วยไปทางนี้ โอ้ยมันมันยังบ่เบิดดอกซ้ำนี่อ๋อมันจะได้ออกเบิดนี่ มันจะได้ออกเบิดปีตีนมัน
ชิดลงหัวเลย
บ้านป้านห้วยเลยนี่ตัวนี้บ้านนี่โลก
อาสิบ่ได้พูดบ่ได้
อันนี้มันยังสิเบิดอยู่ดินตัวนี้ก็ได้
ขุดเบิดแล้วเวิงทางนี้เนาะ
มันยังสิเบิดอยู่ ครบสี่เมตรเลย จากตัวนี้มากคือสี่เมตร มันตัวนี้แต่หันมาเนี่ยสี่เมตรความกว้างมันสี่เมตร ได้ช่วยติ้งขึ้นพูด ติ้งขึ้นพูดเออติ้งขึ้นพูด เออเอาขึ้นเพิ่ม
ทางหน้าเพิ่นป้านน้ำไว้พี่น้องเพราะว่า ป้านน้ำก็บ่อยู่มันซึมเบิดมันเป็นหินแห่
อ่อนลงไปก็เดี๋ยวมาใส่เลย อ่อนลงไปใส่ หนึ่งโอ้ย
อ๋อมันซึม
ตัวไหนมันแข็งก็ใส่ได้หนึ่งที
ซึมแล้วนี่
บ่บ่
ยังจะตามสึกตามสึก ของเสียมกาเสียมของเจ
กำลังขุด เสาพี่น้องวางเสา
บัดได้สิบนาทีบัดสิ <laughs> บัดออกคลิปบ่ได้
นั่นแหละ
สารถมาคือบ่เห็นว่ะ
เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย
ซื้อซ่องได้ไดวะ
สร้างสะพานสร้างสะพาน
ฮะ
ผู้ใดที่อยาก ร่วมทำบุญก็
ซื้อซ่องได้ได
ติดต่อเราได้พี่น้อง นี่แหละออกเหือออกแฮงเพราะว่าบ่มีบ่มีเงินอัน จ้างเพิ่นมาจกมา
ครับอยู่จังกันแล้ว
ใช้รถแมคโครมาจกก็ ใช้เสียหลายพี่น้อง
บี เอ็ม หรือ บีสอง
ต้องเอาเอง ชาวบ้านขุดเองพี่น้องเลิกกันอยู่ประมาณสี่ เมตรแล้วก็
บี เอ็มบี ทู บี บี คม บี บ่คมได้
อันนี้กำลังวาง
อ้าวสบายดีพี่น้องเด้อ กำลังออกงานใหม่ๆ
กำลังออกแรงงาน
สบายดีคือกัน
นี่พ่อใหญ่บ้านพี่น้องเพิ่นนำพา
มื้อนี้ได้ลง มาออกงาน เสียดขัวใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เสร็จครัวใหม่
ขึ้นฮอดกับบ่มีแต่อาศัยแรงงาน ประชาชน
นั่นแหละผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญหรือว่า นี่คือบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยสร้างสะพานบุญใหญ่
บุญใหญ่เด้สร้างสะพาน เพราะว่าบ้านเฮาก็ทึนอาศัยทึนฮอนกับบ่มี นี่เฮ็ดไปนำ แผ่ทั้งกัน ช่อง YouTube เอฟซี
YouTube
นำ
ผู้อยู่ไกลอยู่ พุ่นแหละอยู่ไกลอยู่
ยังบ่ได้มีเงินจะกีบได้สิสิ
<laughs>
สิขอนำเขาก่อน ขอให้มีผู้ ผู้ลงทุนในก่อนจะได้ยืมเบิด ว่าปูนบ่ว่าหินบ่ว่าทราย
นี่ก็หนักเติบอยู่เนาะเบิ่งนี่ก็แบบว่า คันบ่เฮ็ดก็มันทรุดมันโทรมเบิดเนาะ
ตาม ตามทางวิชาการเพิ่นมาไล่เบิ่งตกอยู่สี่สี่แสนปลาย
อ่าพี่น้องสี่แสนปลายสี่แสนกว่าบาท
สี่แสนปลาย
เพราะว่าเราเฮ็ดเอามาตรฐานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอามาตรฐาน อืม
เฮ็ดแบบ เล็กกับใหญ่แน่ เทเสาเทขุมมันก็สิเล็กสิใหญ่ ตอนแรกขนาดขนาดเป็นวิชาการเลยนะ ของวิชาการทางเมืองเพิ่นได้มาคิดไล่ออกแบบให้ คิดไล่ให้ เพิ่นมาแทกให้เบิดเมื่อวาน แต่มื้อนี้จะได้ลงมาขุดหลุม
อ๋อทาง
ขุดหลุมแล้วมันก็จะได้เท เทกันสุด หัวหัวเสาหนึ่งเบิด เบิดเจ็ดโตน
อ่าพี่น้องเบิดเจ็ดโตน
เป็นไรให้เบิ่งเมื่อวาน เฉพาะปูน หัวเสาหนึ่งเบิดเจ็ดโตน
ผู้ใดเป็นแม่งยังได้
เบิดเจ็ดโตนตัวหนึ่งก็ซาวศอกพี่น้องเอ้ยอะไรอะ
ตัวหนึ่งเศร้าศอก
หลายเติบอยู่พี่น้องบันเล็กโตหนักๆเนี่ยเล็กพี่น้องราคาแพงแฮงเล็กนี่ว่า
ตัวนักๆมัน ยังขายยังอยู่นอนั่น ข้าวโพด ข้าวเรือ
<laughs>
เอาว่าไว้จะกินข้าวโพดนะ
เอาพุ่มจะซื้อมากินนี่ซ้
โอ้ ข้ายังจะฆ่าผมบ้านนี่ จะฆ่าผมบ้าน ช่วยเหลือเดี๋ยวบ่ได้ มาซอยนี่ มีจักซองอยู่หัน ฮะ มีจักซอง
เสียภาษีพร้อมได้ความครัวมาขายนี่น่ะ
เออ เสียภาษีช่องหนึ่งแล้วนี่ บ่เสียจะบ่ภาษีเลย ฮะ
กำลังเจือนหวยพี่น้องเอ้ยโอ้ย เจือนหวยเจือนหวยเจือนหวย สิเป็นครัวเก่าไปเนาะ เพื่อสิได้แบบเพื่อสิได้อัน บ่แม่นง่ายๆเลย พอน้องดำก็มาพี่น้องเอ้ยโอ้
เออเออสบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนเป็นทุกบอล รับมาเรียกร่วมแล้วเพิ่น
เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้อง
อ่าเรียกสามัคคี ครัว
ครัว
สะพานนั่นแหละเนาะ
สะพานสะพานความห้วยไปหาระหว่างบ้าน
อ่าบ้านนกสว่าง
บ้านโนนสว่างบ้านน้องแต้หั่นแหละหาน้องน้องซิโน
อืม
บ้านน้องแต่เด้อ
บ้านน้องแต้
น้องแต่บ่
บ้านน้องแต้
น้องแต่
น้องแต่
บ้านเก่าบ้านเดิม
เออ
บ้านชื่อเข้าชื่อเดิมเราเป็นน้องแต่
เสียงเครื่องเป็นทางทาง อายเขาบ่ <laughs>
แล้วพอจะทานนอนแต่ถามหาบ้านน้อง บ้านสว่างกับผม
เขาจะบูจักเถอะ บ้านเก่าบ้านเดิมว่าน้องแต้ละฮู้จักโลด
ชื่อเก่าชื่อเดิมแล้วเป็นบ้านน้องแต้ มันมีต้นเต้มีแล้วก็มีน้องเต้อีก
ต้น
โอ้ยังไง
โอ้มันขึ้นร้ายในเฮงร้ายมันยังหมด
ผมเบิด
น้องแต่แล้ว
เบิดแต่ก็แต้เจ้าแล้ว
แต่ก็เบิดแหละ เอาบ่เนี่ยนะ ฮะ เฮ็ดอยู่บ่ปะบ่โกง เอาบ่ฮะจะเอาบ่ เอาไปเอาไว้เลย
กำลังเจือนตะพังพี่น้องเศษเสา เสาตอหม้อของ ครัว ทางนั้นกำลังสิตัดไม้ออก โอ้เว้ยเพื่อสิแล้ว ไปเบิ่งโครงเหล็กก่อนพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นโครงเหล็กที่เพิ่นแก่มาแต่ปีกายว่าสิเฮ็ดแล้วก็บ่ได้เฮ็ด
ทำไมกูงานไปไปกันแล้วแล้วว่ะ
หนูน่ะเว้ย
เออ
เห็นดูบ่ได้นี่นะ
เออกระดูนี่แหละ
กับกอไผ่กอนาซาแต่เก่านะบอกเขาเจ้าทางนะเคยได้กินเลยเลย แต่กลับ
มีแต่ตัวเทิกชาวแคนชาวแคน หน้ามึงแล้ว นี่ก็ไปบ้านพ่อของโตทำ ไว้บ้านเทิกนะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ
มันมีอยู่แล้วใช่ไหมมันหก หกใช่ได้
ขุดเจือน ตะพังเพื่อว่า เพื่อสิได้แบบมันพี่น้องเอ้ยเลิกก็เลิก
ผู้ที่กายกูงานเลยเจ้าหรือผมงานวะ
บ่เอาออกเพิ่นว่าสิตีตะปูกาดเอาเลย
แล้วพอดี มันอยู่กลางแล้วเฮ้ย
<laughs>
แดงนะยะนะน้ำกินน้ำมัน
เออนั่นแหละกูจะว่ากูจะเฮ็ด เอาไปดูกูเฮ็ดค่อยอ่ะ
แดงมันน้ำมัน น้ำเคี้ยววะเนี่ย น้ำแดง